สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม เจ้ผ้าแดงมาแล้วครับ เจ้ผ้าแดงมาแล้ว งวดวันที่ 16 มิถุนายน 66 คิดสิ่งใดสมหวังดังปรารถนานะครับ เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ช่องบ่าวหน่องเป็นเพียงแนวทางนะครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องบ่าวหน่องก็ให้ได้รับโชคไปนำกันสู่ผู้สู่คนครับผม ส่วนตัวเลขสิมักหรือบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนครับผม บ่าวหน่องก็มาเป็นสะพานบุญให้ทุกคนครับผม บ่าวหน่องได้ตัวเลขมา บ่าวหน่องก็เอามาเว้าสู่ฟัง เดี๋ยวเลขฝันเลขหยัง เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิเอาลงให้เบิ่งครับ ผู้ใดฝัน ตอนนี้ก็คือรอแม่ศรีครับ รอแม่ศรีคนฝันแม่นเนาะ เพราะว่ายังบ่ทันได้เจอเพิ่นครับ สงสัยเพิ่นอาจจะไปวัด หรืออาจจะไปดำนา โอ้ ไปเกี่ยวข้าว โอ้ย หยังล่ะ ไปหว่านข้าว เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกครับ ช่วงนี้คนทำนาหลาย บ่าวหน่องก็จะอาจจะเห็นเพิ่นแหน่หรือบ่เห็นเพิ่นแหน่กัน จั่งว่ากันเนาะครับเนาะ เดี๋ยวคันเห็นบ่าวหน่องก็สิเอาความฝัน ถ้าเพิ่นฝัน ถ้าเพิ่นบ่ฝัน หรือเพิ่นให้ตัวเลขมา ก็จั่งมาเบิ่งนำกันครับ ตอนนี้บ่าวหน่องก็รอครับผม บ่าวหน่องก็รออาจารย์นิรนาม เพิ่นว่าเพิ่นสิให้มาอีก แล้วก็เลขเมืองเขมรก็บ่ทันเห็นมา เดี๋ยวจั่งใดบ่าวหน่องก็สิฟ้าวเอาคลิปลงให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ถ้ามาแล้ว หลายคนอยู่ครับ ให้เลขมา บ่าวหน่องก็บ่ทันได้เอามาเว้าสู่ฟัง มีแต่คนฝันดีๆครับ แต่บางคนแปลบ่เป็น อยากให้บ่าวหน่องแปลให้ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิเอาเว้าความฝันแล้วก็เอามาให้ FC แปลให้ดีกว่า เพราะว่า FC บ่าวหน่องแปลฝันแม่นครับ แปลฝันแม่นเกือบทุกคนครับผม ฝัน แปลบ่แม่นแต่บ่าวหน่องนี่ล่ะ <laughs> คนผีบ้า ฝันอยู่แต่แปลบ่เป็น เฮ็ดคลิปมานี่จักว่าจักปีละ แต่ยังแปลฝันบ่เป็น แต่จะไปเนาะ แนวคนมันบ่ค่อยเก่งเรื่องแปลฝัน บ่าวหน่องก็มาพึ่ง FC นี่ล่ะ มาครับ เลขเจ้ผ้าแดง เพิ่นให้มาหลายโตครับ แต่เพิ่นก็ซื้อของเพิ่นครับ เพิ่นบอกว่า อย่าซื้อคือเพิ่นเด้อ อย่าซื้อคือเพิ่นหมายถึง อย่าซื้อเงินหลายคือเพิ่น เพิ่นมีงบหลายเพิ่นก็ซื้อหลาย ซื้อไว้ติดไว้ 5 บาท 10 บาท หรือ 100 100 200 แล้วแต่ แต่ว่าคันเพิ่นใส่ เพิ่นใส่ตัวละเป็นพันครับ เนาะ ตามสไตล์เจ้ผ้าแดงเพิ่น เพิ่นว่าถืกก็ถืกหลาย คันเสียก็เสียหลาย เพิ่นว่า งวดนี้ เพิ่นใส่ตัวละพันเลยครับ ตัวละพัน เจ้ผ้าแดงครับ ตัวละพันครับ เพิ่นให้มาหลายหาง แต่ว่าเบิ่งแล้ว เบิ่งแล้วส่ำนี้มันก็บ่จักบาทดอกสำหรับเพิ่น เพราะว่าเพิ่นตั้งงบไว้ก็ 4-5 หมื่น 5-6 หมื่นต่องวด เพิ่นว่าจั่งซี้ แนวคนมักเล่น ถ้าคนมักเล่นสิฮู้ครับ ถ้าคนบ่มักเล่นก็สิว่ามันหลาย แต่คันคนมักเล่นส่ำนี้ถือว่าบ่หลายครับ เพิ่นให้มาครับ เลขสามโต แล้วเพิ่นซื้อทุกตัว ตัวละ 1,000 คูณ 1,000 ออกบ่ออกก็ซ่าง ได้บ่ได้ก็ซ่าง มันต้องมีตัวใดตัวหนึ่งได้ คันได้ก็โชคดีไป คันบ่ได้ก็งวดหน้าว่ากันใหม่ ตามสไตล์คนมีเงิน ตามสไตล์คนมักเล่นครับ เพิ่นให้มาหางแรกครับ 731 1,000 คูณ 1,000 831 1,000 คูณ 1,000 931 1,000 คูณ 1,000 973 1,000 คูณ 1,000 ครับ แล้วก็ 763 นี่คือเลขสามโตที่เพิ่นให้มา เจ้ผ้าแดงครับ เพิ่นว่าเลขมันบ่ไปไสดอก มันวนๆเวียนๆอยู่กับผ้าแดงนั่นล่ะ เพิ่นว่าจั่งซี้ มันบ่ไปไสดอก เพิ่นว่า ลองเบิ่ง ลองพิจารณาเบิ่ง แล้วก็เลขสองโตเพิ่นให้มา 05 05 06 07 แล้วก็ 18 อย่าลืม ถ้าเลขสามโต ถ้าผู้ใดมักสองโตก็แตกออกนำ ถามว่าเพิ่นแตกออกบ่ เพิ่นก็คงสิแตกออกเป็นบางโต เพิ่นอาจสิเจาะเป็นบางโตหรือเปล่า บ่าวหน่องก็บ่ฮู้นำเพิ่น เพราะว่าเพิ่นให้มาส่ำนี้ เดี๋ยวก็บ่แน่ครับ อาจมีโค้งสุดท้าย เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งนำกันอีกเทื่อนึง ถ้าเพิ่นให้มาเด้ ถ้าเพิ่นบ่ให้มาก็แล้วไปเนาะครับเนาะ เลขเจ้ผ้าแดงครับ 731 831 931 973 763 05 06 08 แล้วก็ 18 ครับผม มักบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนล่ะครับผม บ่าวหน่องก็ซื้อไว้อยู่ บ่าวหน่องซื้อ 07 ไว้ บ่าวหน่องซื้อ 07 ไว้ ซื้อ 63 07 63 18 อันนี้บ่าวหน่องซื้อไว้ เพราะว่าบ่าวหน่องมัก 73 63 บ่าวหน่องก็ซื้อไว้ เดี๋ยวสิว่าถามมาแล้วบ่าวหน่องซื้อตัวใด บ่าวหน่องก็บอกเลยครับ บ่าวหน่องบ่อัดคลิปเป็นของเจ้าของอีกดอก แต่ก็บ่แน่ อาจสิมาอัดคลิปเลขที่บ่าวหน่องซื้อไว้ก็ได้อีกเทื่อหนึ่ง เพื่อให้ทุกคนได้ฮู้ได้เห็น แต่สิมักนำบ่ก็อีกเรื่องหนึ่ง อันนี้บ่ได้บังคับกันครับผม งวดวันที่ 16 มิถุนา 66 ครับผม เฮามารับโชคกับเจ้ผ้าแดง แล้วก็อาจารย์หลายๆคนที่ให้เลขมา ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ ตอนนี้ก็รอพ่อนิรนามเพิ่นว่าเพิ่นสิให้มาอีก จักสิมื้อใด หรือสิเป็นหลังวันพระ หรือสิเป็นจั่งใด บ่าวหน่องก็ยังบ่ทันได้เบิ่งปฏิทิน งวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันคือเก่าครับผม คิดสิ่งใดสมหวังดังปรารถนาครับ บ่าวหน่องหาแนวทางมาฝากทุกคน เพื่อจะอยากให้ทุกคนได้รับโชค แล้วบ่าวหน่องก็สิไปหาหลวงปู่สวง ที่บ่าวหน่องเคยไปครับ หลวงปู่สวงบ้านจะบก หลวงปู่สวงไปอยู่วัดห้วยขะยูง แล้วก็วัดป่าโนนหนองคู แต่ว่ามีเอฟซีท่านหนึ่ง เพิ่นบอกว่าอยากให้บ่าวหน่องไปหาหลวงปู่สวงอยู่วัดนี่แฮง เดี๋ยวบ่าวหน่องจะไปครับ เพราะว่ามันเป็นทางผ่าน เพิ่นบอกว่าบ่าวหน่องผ่านมาตลอด บ่าวหน่องบ่เคยแวะ เพิ่นบอกว่าบ่าวหน่องผ่านวัดนี้ตลอด ถ้าไปหาหลวงปู่สวง บ่าวหน่องผ่านวัดนี้ตลอด แต่ว่าบ่าวหน่องบ่เคยแวะ บ่เคยไปกราบเพิ่น เดี๋ยวบ่าวหน่องสิไปครับ บ่าวหน่องก็อยากฮู้คือกันว่าสถานที่หม่องนั้นเป็นแบบใด บ่าวหน่องบ่เคยรับคำท้าไผ แต่ว่าเพิ่นอยากให้ไป บ่าวหน่องก็จะไปครับ เพื่อหยัง เพื่อเฮาได้รับโชคไปนำกัน อาจจะเป็นอีกที่หนึ่งที่หลวงปู่สวงเพิ่นเคยอยู่ก็ได้ อันนี้บ่าวหน่องก็บ่แน่ใจ แต่ว่าเพิ่นอยากให้บ่าวหน่องไป อยากให้บ่าวหน่องไปไหว้หลวงปู่สวง เพิ่นว่าโชค เอ้ย เพิ่นว่าโฉลกบ่าวหน่องถูกกันกับหลวงปู่สวง เพิ่นว่าจั่งซี้นะ บ่าวหน่องก็เลยจะไปครับ ถ้าผู้ใดอยากได้เหรียญหลวงปู่สวง แอดไลน์มาครับ แอดไลน์มาแล้วก็ทักมาหาบ่าวหน่อง คันบ่แอดไลน์มา บ่ทักมา บ่าวหน่องบ่ฮู้เด้ เพราะว่าพระหลวงปู่สวงบ่าวหน่องก็มีบ่หลาย ช่วงนี้บ่าวหน่องมีบ่หลายครับ เพราะว่าบ่าวหน่องก็บ่ได้หาเข้ามา หาเข้ามา เอฟซีก็ขอแบ่งบ่าวหน่องก็ให้ไปครับผม บ่ว่ากัน ถ้าอยากได้ ถ้าอยากได้อีหลี ทักมาครับผม ทักมาคุยกัน เพื่อเฮาสิได้หลวงปู่ไปอยู่นำ เพื่อหลวงปู่เพิ่นสิดลบันดาลโชคลาภให้ ที่บ่าวหน่องเฮ็ดหยังดีขึ้นซุมื้อนี้ บ่าวหน่องเชื่อว่าหลวงปู่ซอย แม่ฮันนี่ซอย ปู่พญานาคซอย ซอยหนุนให้บ่าวหน่องเฮ็ดหยังให้ดีขึ้น ผู้ใดคิดบ่ดีก็ได้รับสิ่งบ่ดีกลับคืนครับ ถ้าผู้ใดคิดดีก็จะได้รับสิ่งดีๆกลับคืนเป็นร้อยเท่าพันเท่า คิดบ่ดีก็ได้รับคืนร้อยเท่าพันเท่าคือกัน งวดนี้ครับ เฮามารับโชคกับเจ้ผ้าแดงเพิ่น งวดวันที่ 16 มิถุนา 66 ครับผม มารับโชคไปนำกัน เจ้เพิ่นจัดหนักครับ งวดนี้เจ้จัดหนักอีหลี ยอมรับของเพิ่นครับ แนวคนมักเล่นเนาะ เพิ่นให้มาหลายก็เฮาก็อย่าไปอันนี้เพิ่น เฮาก็เลือกซื้อเอาตามที่กำลัง บ่าวหน่องก็สิซื้อนำเพิ่นอยู่ บ่าวหน่องซื้อ 5 บาท 10 บาทนั่นล่ะ ซื้อพอได้ลุ้นนะครับเนาะ จั่งใดก็ขอให้ทุกคนโชคดี งวดวันที่ 16 มิถุนา 66 คิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนา มีเงินใช้ตลอดปีและตลอดไป รับโชคตลอดปีและตลอดไป สวัสดีครับ